12 ทฤษฎีสุดประหลาดของคนที่เชื่อว่าโลกแบนนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้นำมาจากเว็บไซต์เพชรมายานะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทฤษฎี 12 ข้อของคนที่เชื่อว่าโลกแบนจะมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับในคลิปนี้ได้นำทฤษฎีเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับโลกแบนใน 12 ทฤษฎีสุดประหลาดของคนที่เชื่อว่าโลกแบนจากเว็บไซต์เพชรลามามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับทำไมพวกเขาเหล่านั้นจึงเชื่อว่าโลกของเรามีลักษณะแบนทั้งที่เทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าโลกของเรานั้นมีลักษณะกลมเหมือนวงรีนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราไปถามใครต่อใครว่าโลกเรามีลักษณะกลมหรือแบนราบแน่นอนว่าทุกคนมักจะตอบว่าโลกของเรานั้นมีลักษณะกลมแต่ว่าก็มีคนอีกบางกลุ่มที่เชื่อว่าโลกของเรามีลักษณะแบนสำหรับเหตุผลที่พวกเขาเชื่อว่าโลกของเราแบนนั้นมีอะไรกันบ้างมาดูทฤษฎีเกี่ยวกับโลกแบนนะครับซึ่งจะอธิบายคำตอบว่าทำไมโลกของเราถึงได้แบนนะครับข้อที่1ก็คือลักษณะของโลกจะมีลักษณะแบนเหมือนแผ่นดินพวกเขาจะไม่เชื่อว่าโลกเป็นวัตถุทรงกลมแต่จะมีลักษณะแบนราบเหมือนจานหรือว่าเหมือนแผ่นดินซึ่งแน่นอนว่าความเชื่อนี้เป็นความเชื่อมีตั้งแต่สมัยโบราณนับหลายพันปีมาแล้วก่อนที่นักวิทยาศาสตร์จะประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าดวงดาวนั้นมีลักษณะทรงกลมนะครับข้อที่ 2 โลกกลมเป็นทฤษฎีสมคบคิดเพื่อเหตุผลทางศาสนาก็คือชาวโลกแบนเนี่ยเชื่อว่าศาสนาไม่ได้ระบุหลักฐานอะไรแน่ชัดว่าโลกเรามีลักษณะอย่างไรนะครับแต่ชาวโลกแบนบางคนเชื่อว่านาซาและนักทฤษฎีสมคบคิดนั้นได้โกหกชาวโลกด้วยการทำโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้พวกเขาเชื่อว่าโลกกลมด้วยเหตุผลก็คือเพื่อทำลายความเชื่อทางศาสนานั่นเองนะครับทฤษฎีข้อที่ 3 แรงโน้มถ่วงนั้นเป็นภาพลวงตานะครับเป็นไปได้หรือไม่ว่าเซอร์ไอแซคนิวตันผู้คิดค้นทฤษฎีแรงโน้มถ่วงจะเป็นเรื่องเหลวไหลแน่นอนว่าสำหรับชาวโลกแบนนั้นทฤษฎีแรงโน้มถ่วงนั้นเป็นเรื่องเหลวไหลแน่นอนเพราะชาวโลกแบนเชื่อว่าวัตถุไม่ได้พุ่งลงมาข้างล่างตามทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของเซอร์ไอแซคนิวตันแต่อย่างใดแต่โลกต่างหากที่พุ่งเข้าหาวัตถุโลกของเรานั้นจะยกตัวลอยขึ้นไปเรื่อยๆโดยพลังงานลึกลับบางอย่างเรียกว่าพลังงานด้านมืด Dark Energy นะครับซึ่งเป็นพลังงานสมมุติที่แผ่อยู่ทั่วไปในอวกาศและมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นตามอัตราการขยายของเอกภพนะครับทฤษฎีข้อที่ 4 นาซาเป็นเรื่องหลอกลวงชาวโลกแบนเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นาซานำเสนอนั้นเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนีลอาร์มสตรองผู้เหยียบดวงจันทร์หรือนักวิทยาศาสตร์เป็นพันๆคนทั่วโลกที่ไปทำงานให้กับนาซาการเดินทางไปอวกาศทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นจริงในสายตาของชาวโลกแบนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใต้เงาของนาซานั้นถือว่าเป็นเรื่องหลอกลวงเรื่องโกหกทำขึ้นมาเพื่อปกปิดซ่อนเร้นความจริงจากชาวโลกนั่นเองนะครับข้อที่ 5 มีกำแพงน้ำสูง 150 ฟุตอยู่รอบโลกบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าโลกของเราแบนจริงๆทำไมไม่เคยมีใครตกขอบโลกชาวโลกแบนก็มีคำตอบให้มีกำแพงน้ำแข็งอยู่ลายล้อมโลกเพราะจริงๆแล้วโลกของเรานั้นอยู่ในแอนตาร์กติกาและแอนตาร์กติกาก็มีกำแพงน้ำแข็งสูงถึง150 ฟุตล้อมอยู่โดยรอบโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นชาวโลกแบนยังบอกอีกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ใครปีนข้ามกำแพงออกจากโลกไปได้ทางนาซาจึงได้จัดพนักงานรักษาความปลอดภัยคอยคุ้มกันกำแพงเหล่านี้ไว้เรียกได้ว่าจินตนาการไปอย่างมากมายเหมือนกับภาพยนตร์ไซไฟเลยนะครับทฤษฎีข้อที่ 6 นะครับโลกเป็นเหมือนเครื่องบินไม่ใช่ดาวเคราะห์ชาวโลกแบนเชื่อว่าโลกเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนที่รอบเราไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ข้อที่ 7 เส้นขอบฟ้าเป็นเส้นตรงเป๊ะนะครับปกติเราจะเห็นเส้นขอบฟ้าเป็นเส้นโค้งจากภาพถ่ายของนาซาชาวโลกแบนเชื่อว่ามันคือเรื่องโกหกพวกเขาเชื่อว่าภาพที่เห็นเส้นขอบฟ้าโค้งนั้นผ่านการตัดต่อเพื่อนำมาหลอกลวงชาวโลกซึ่งความเป็นจริงแล้วเส้นขอบฟ้านั้นเป็นเส้นตรงนะครับทฤษฎีข้อที่ 8 ถ้าโลกของเรากลมเครื่องบินจะบินออกไปสู่อวกาศชาวโลกแบนเชื่อว่าถ้าโลกของเรากลมนะครับเครื่องบินเวลาบินก็จะต้องกดหัวลงตลอดเวลาเพื่อให้โค้งไปตามพื้นโลกแต่ถ้าเครื่องบินบินตรงตลอดก็จะทำให้เครื่องบินนั้นบินพุ่งออกจากโลกไปเรื่อยๆเครื่องบินก็จะพุ่งไปสู่อวกาศมากกว่าที่จะโค้งออกไปรอบโลกและนั่นก็คือเหตุผลที่เชื่อว่าโลกของเรามีลักษณะแบนมากกว่ากลมทฤษฎีข้อที่ 9 ดวงดาวอื่นก็แบนแต่อาจเป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิดถ้าคุณเป็นชาวโลกแบนคุณจะไม่เชื่อภาพถ่ายที่ทางนาซาเปิดเผยให้ดูแน่นอนและดาวพฤหัสก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ชาวโลกแบนหลายคนเชื่อว่าดวงดาวอื่นๆมีอยู่จริงแต่มันก็มีลักษณะแบนเหมือนกับโลกแต่ก็มีโลกแบนอีกหลายคนที่เชื่อว่าในเมื่อภาพถ่ายนาซาเป็นเรื่องโกหกดวงดาวอื่นๆก็เป็นเรื่องโกหกเช่นเดียวกัน ทฤษฎีข้อที่ 10 ดาวเทียมไม่มีอยู่จริง อีกหนึ่งความเชื่อของชาวโลกแบนก็คือดาวเทียมไม่มีอยู่จริงทุกอย่างเป็นแค่การตัดต่อภาพหรือแม้แต่ในความจริงจะมีดาวเทียมเป็นพันๆดวงที่โคจรอยู่รอบโลกแต่พวกเขาก็เชื่อว่าเป็น CGI มากกว่าส่วนคำอธิบายเรื่องสัญญาณวิทยุโทรทัศน์หรือ GPS นั้นชาวโลกแบนก็ยังไม่มีคำตอบออกมาให้นะครับข้อที่ 11 ป่าไม้ไม่ใช่ของจริงเราแค่คิดว่ามันเป็นของจริงชาวโลกแบนเชื่อว่า ภูเขาหุบเขาทะเลทรายทั้งหมดเป็นแค่ส่วนที่หลงเหลือจากต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกทำลายจากพลังงานที่ไม่สามารถระบุได้เมื่อหลายพันปีก่อนทฤษฎีข้อที่ 12 อะไรก็เป็นไปได้ถ้าเพียงแค่คุณเชื่อนะครับชาวโลกแบนเชื่อว่าดาวเคราะห์ของเราดูเหมือนจะรู้สึกได้ว่าแบนซึ่งทฤษฎีนี้ก็คือการเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองอะไรๆก็จะง่ายไปหมดถ้าคุณไม่เห็นส่วนโค้งของโลกนั่นก็แปลว่าโลกไม่มีส่วนโค้งและถ้าใครรู้สึกว่าเดินเป็นเส้นตรงโลกเราก็ต้องไม่แบนไม่ต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นอาศัยความรู้สึกและความเชื่อนั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ 12 ทฤษฎีประหลาดเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องโลกแบนนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ 12 ทฤษฎีประหลาดนี้หรือมีความเชื่อว่าโลกของเรากลมหรือแบนกันแน่ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ